วันนี้ก็จะทำหลังคาเป็นหลังคาซ่อนรางน้ำนะครับแล้วก็เชื่อมจันทันเหล็ก เดี๋ยวไปดูวันนี้อุดมโชค อุดมโชคก็กำลังเชื่อมอยู่นะครับเป็นเชื่อมตัวนี้เป็นเหล็กเหล็กจันทันนะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นรางน้ำนะเว้นไว้ก็ ผมเว้นไว้ด้านหน้าเหล็กเสาถึงนี่ก็สามสิบเซนเลยช่วงรางน้ำจะเหลือสักประมาณแปดนิ้วนะความสูงก็ประมาณสิบสองเซนนะเพราะว่า น้ำอ่ะมันไม่ใช่แค่หลังคานี้นะมันอยู่ข้างบนนู้นมันจะมีพวกจั่วนะครับจั่วที่ลงมาด้วยนะรองรับน้ำตรงนั้นแล้วก็น้ำตรงระเบียงด้วยนะ เพราะว่าต้องดูปริมาณนะครับ แล้วก็เหลือขั้นตอนที่จะใส่แฟร์แล้วก็เก็บงานด้านข้างด้านขอบต่างๆแล้วขึ้นไปดูข้างบน นี่นะครับ ช่วงหลังคาช่วงโครงสร้างเหล็ก ตรงนี้ก็จะทำแปรนี่วางใช้ บ่าไม้เนี่ยลองเอเป็นบ่าเหล็กนะเหล็กฉากรองรับ รองรับทำบ่าจ่อพุกนะครับยึดแน่นหนานะครับ นี่นะครับการเชื่อมทำหลังคา สไตล์ loft หรือว่าสไตล์ modern นะก็คือ ก็คือเราเชื่อมนะก็คือจะเชื่อม เอา แปเนี่ยไว้ข้างในข้างในจันทันตัวนี้นะเวลามุงหลังคาจะได้ไม่ติดนะและอีกอย่างหนึ่ง ข้อดีที่ว่าเชื่อมให้เสมอกันนี่คือนกนะนกกระจิบมันจะได้ไม่เกาะ นะไม่เกาะแล้วคราวนี้มันไม่เกาะแล้วมันก็ต้องไม่มีขี้นะครับเวลามันนอนจะมีขี้ร่วงนะ นี่นะครับ ทำบ่า ทำบ่ารองไว้นะเจาะเจาะยึดพุกนะแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมมันเสมอกันเวลามุงหลังคาจะเรียบเลยนกมันจะไม่สามารถเกาะได้ ไม่สามารถเกาะตรงรอนเมทัลชีทได้ นี่อุดมโชคก็ได้เชื่อมอยู่นะอุดมโชค